กฎหมายสองเรื่องนี้มันสำคัญกับสังคมไทยสังคม LGBTQ+ ยังไงบ้าง
จริงๆอ่ะมันไม่ควรมีการเรียกร้องเกิดขึ้นเลยถ้าทำทุกอย่างให้เป็นปกติตั้งแต่แรกมนุษย์ก็คือมนุษย์อย่างที่หนูบอกไปอะค่ะ
ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เรากลับมาพบกับรายการอะลุ่มอล่วยครับสรุปทุกปัญหาให้ไม่เป็นประเด็นนะครับเพราะฉะนั้นในวันนี้เนี่ยเรามีแขกรับเชิญที่ค่อนข้างน่าสนใจวันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของการสมรสเท่าเทียมนะครับวันนี้เนี่ยผมอยู่กับนักศึกษานะครับของเราเลยมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยของเราซึ่งเป็นนักศึกษาทุนนะครับในระดับชั้นปริญญาโทนะครับเดี๋ยวเราไปพบกับน้องกันเลยดีกว่าครับอ่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขออนุญาตแนะนำตัวหน่อยฮะว่าเป็นยังไงชื่ออะไรบ้าง
อ่าชื่อน้องมิกกี้นะครับตอนนี้ก็เรียนอยู่ระดับชั้นปริญญาโทครับคณะนิเทศศาสตร์การตลาดครับ
ครับ อ่า
อ่าตอนช่วงปริญญาตรีก็เรียนที่นี่มาเหมือนกัน
อืมก็ต่อยอดไปเลย
ใช่ครับแล้วก็ ต่อเลย
อ่า
ยาวๆค่ะ
เยี่ยมมากวันนี้มีคำถามถามน้องมิกกี้สั้นๆเลยประเด็นแรกว่า
อ่าฮะ
เห็นว่าเราควรมีการสมรสเท่าเทียมในประเทศไทยของเราไหม
ส่วนตัวมองว่าเห็นเห็นด้วยที่จะมีจริงๆมันเป็นเรื่องที่เหมือนเรียกร้องกันมาน่าจะสิบกว่าปีได้แล้วที่หนู พอศึกษามาบ้างอะไรเงี้ยค่ะน่าจะเริ่มมาตั้งแต่ปี
ครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบห้าแล้วมั้งถ้าย้อนกลับไปได้ก็น่าจะปีนี้ก็ปีที่สิบเอ็ดเข้าไปบ้างแล้วอะไรเงี้ยหนูมองว่าควรควรที่จะมีได้แล้วอะไรเงี้ยค่ะเพื่อที่จะ
อ่า อืม
เขาเรียกว่าอะไรอะสังคมจะได้ถึงความเท่าเทียมกันบ้างในประเทศไทยของเราค่ะ
ครับ งั้นถามอีกคำถามหนึ่งสอดคล้องกันเลยว่า เราเห็นยังไงบ้างกับปัจจุบันที่มีการแบ่งแยกอยู่หญิงชายเพศที่สาม LGBTQ ต่าง
คือเรียกว่าสังคมไทยเราค่ะคือเปิดใจขึ้นมากกว่าเดิมแต่แค่ยังปิดกั้นอะไรบางอย่างเหมือนทุกวันนี้ค่ะเขาได้มีการสร้าง
ๆครับ
awareness ที่เพิ่มขึ้นไม่ว่าจะเป็นสื่อหรืออะไรก็ตามเช่นละครซีรีส์วายอย่างเงี้ยก็มีการเปิดรับที่หลากหลายขึ้นแต่ก็ยังมี
อ่า ครับ
เขาเรียกว่าอะไรยังไม่ได้เปิดถึงขนาดนั้น
ครับ
ส่วนตัวหนูที่มองว่าแต่ถ้าเกิดว่าถามทำไมเราต้องมาเรียกร้องจริงๆไม่อยากให้ถึงขั้นกับแบบว่าต้องมาเรียกร้องสิทธิหรืออะไร พิเศษไปมากกว่านั้นแล้วก็ไม่ควรจะมาแบ่งกันได้แล้วอะหนูมองว่าเฮ้ยไม่ควรแบบอุ้ยคนนี้เป็นเพศอะไรคนนี้เป็นเพศอะไรอะไรเงี้ยค่ะหนูมองว่ามนุษย์ทุกคนนะคะ
อ่า ครับ
มนุษย์ก็คือมนุษย์และมนุษย์ก็คือความหลากหลายและความหลากหลายควรมีอยู่ในโลกมนุษย์ของเราแล้วก็ควรอยู่ร่วมกัน
อ่า
อย่างมีความสุขอะค่ะ
อันในมุมน้องคิดว่าในสังคมไทยเราปัจจุบันเนี่ยสังคมไทยยอมรับในเรื่องนี้มากน้อยแค่ไหน
หนูว่ายอมรับขึ้นในอีกระดับหนึ่งถ้าเปรียบเทียบกับสมัยก่อน
ครับ
สมัยก่อนอาจจะมีแบบว่าเฮ้ยคือเขาเรียกว่าอะไรอะอย่างเช่นแบบอุ้ยกระเทยตุ๊ดเกย์หรืออะไรแบบเนี้ยยังเอาไปแบบถ้าเป็นในแวดวงการบันเทิงก็อาจจะไปล้อในเชิงตลกอะไรไปแต่ถ้าถึงขึ้นมาทุกวันเนี้ยก็อาจจะแบบเปิดให้เห็นมุมมองหลากหลายสิทธิประโยชน์ว่าแบบอุ้ย
อ่า
คือไม่ใช่ว่าคุณเป็นเพศอะไรก็สามารถแบบ success ในหน้าที่การงานของคุณได้อะไรเงี้ยหนูมองว่าเปิดขึ้นมากกว่าเดิมแต่แค่ยังรู้สึกว่ายังขาดสิทธิอะไรไปบางอย่างที่ทุกคนต้องออกมาเรียกร้องแต่ซึ่งมันก็ไม่ควรเรียกร้องแล้วอะควรเป็นเรื่องปกติไปแล้วใช่ค่ะ
ปกติ อ่า มีถ้าเกิดเอ่อมีคนเรียกเราหรือว่าหรือว่าในแม้แม้ในวงวงของ แอล จี บี ที คิว ก็ตามแต่เรียกว่าเป็นตุ๊ดเป็นเกย์อย่างเงี้ยเหมือนตอนเด็กๆอาจจะมีเพื่อนล้ออย่างเงี้ยเราถือว่าอย่างนี้เป็นการบูลลี่ไหมหรือว่ามันเป็นเรื่องปกติแล้วที่คุณมาว่าว่าเราว่าเอ้ยเราเป็นตุ๊ดเราเป็นเกย์อะไรอย่างเงี้ย
อ่ะฮะ อ่า สำหรับหนูอะหนูแล้วแล้วแต่คนจะมองเรามากกว่าคนคนหนึ่งที่เกิดมาอย่างหนูอะเราจะให้ใครสักคนอะเอามาแปะโลโก้ให้เราว่าแบบหุยอีนี่อีตุ๊ดอีนี่อีกระเทยอีนี่อีเกย์หรือบางคนที่แบบอุ้ยแม่อะไรแบบเนี้ยหรือแบบบางทีแบบพี่สาวอะไรแบบเนี้ยเรียกเราหนูก็แบบว่าเฮ้ยมันมันแล้วแต่
อ่า อ่า อ่า
คือคือความเห็นหนูอะแล้วแต่เขาจะเรียกเราแต่บางคนเขาอาจจะไม่ได้ที่จะแบบให้ไปจัดเขาว่าอุ๊ยอีตุ๊ดอีตุ๊ดอะไรเงี้ยมันก็อาจจะเป็นการที่แบบเหมือนทุกวันเนี้ยอาจจะเป็นแบบอุ๊ยบูลลี่เขาหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะก็อาจจะ
อ่า อ่า
ระวังคำพูดอะไรนิดนึงแต่แค่รู้สึกว่ามันก็สามารถอยู่ร่วมกันได้
อ่าแล้วเรานิยามคำพูดพวกนี้ในสังคมไทยยังไงครับเช่นการเรียกเพศที่สามว่าเป็นตุ๊ดหรือว่าอย่างที่น้องๆบอกว่าอีตุ๊ดอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
นั่นหมายความว่าเขากำลังแบ่งเพศสภาพไหมหรือว่าเขาเป็นคำปกติที่สามารถเรียกได้
จริงๆมันมีเยอะมากเลยนะเพศสภาพแบบว่า แอล จี บี ที L คืออะไร
อ่า
G คืออะไรอะไรเงี้ยค่ะแต่คือรู้สึกว่าบางคนอ่ะเขาก็ไม่ได้มองเขาว่าอุ๊ยฉันไม่ได้เป็นเพศนี้นะบางคนเขาแบบหลากหลายอย่างบางคนฉันแบบอุ๊ยคบได้ทั้งหญิงผู้ชายบางคนชายรักชายชายชอบตุ๊ดกระเทยชอบทอมหรืออะไรแบบเนี้ยมันมีหมดเลยหนูก็เลยมองว่าแค่ไม่อยากให้ไปมองว่าคนนี้เป็นเพศอะไรอ่ะแค่ให้มองว่าเขาคือมนุษย์คนหนึ่งแค่นั้นเองค่ะ
อ่า อ่า ครับ อ่า ครับ แล้วถ้าสมมุติว่า ทั้งหมดนี้ที่เราพูดมาแน่นอนว่าเรื่องความรักเนี่ยเป็นเรื่องที่ห้ามกันไม่ได้
อ่า
ถูกไหม ถ้าวันนี้ประเทศไทยของเรามีการให้สมรสเท่าเทียม ไม่ว่าคุณจะอยู่เพศอะไรก็ตามแต่ สามารถแต่งงานได้เลย
อือฮึ
น้องคิดว่ามันควรเกิดขึ้นไหมแล้วจะเป็นปัญหาต่อสังคมไหม
หนูมองว่าควรเกิดขึ้นไหมหนูมองว่ามันควรเกิดขึ้นได้แล้วอย่างประเทศหลายๆประเทศเนี้ยมากกว่าสามสิบประเทศอีกที่เขารองรับเรื่องนี้แต่จะรองรับเรื่องนี้เราก็ต้องพูดถึงในเรื่องของกฎหมายด้วยว่ามารองรับในข้ออะไรบ้างมีบทบัญญัติขึ้นมาว่าควรจะทำแบบนี้ได้ควรจะทำแบบนี้ไม่ได้แต่ซึ่งมองว่าทุกคนควรได้รับสิทธิเท่าเทียมกันไม่ใช่แค่แบบว่าเราอยากจะแต่งงานกับคนนี้มันก็เหมือนกับแบบสมมุติเราจะไปเซ็นสัญญาหรือทำอะไรสักอย่างแค่นั้นเองอะ
อ่า ครับ อืม
ว่าแบบอุ้ยเราเรายินยอมที่จะเซ็นสัญญากับคนนี้นะหรือเราจะไม่ยินยอมมันเป็นเรื่องของ
อืม
คนสองคนเขาแล้วอ่ะหนูมองว่าไม่ควรมาปิดกั้นเรื่องสิทธิพวกนี้แล้วในในในสังคมไทยอะไรเงี้ยอาจจะแบบว่าถ้าเปิดให้มีการสมรสเท่าเทียมขึ้นอาจจะแบบก้าวกระโดดพัฒนาเรื่องเศรษฐกิจหรืออะไรเป็นเงี้ยอาจอาจจะไปถึงแนวนู้นได้อีกอะไรเงี้ยเพราะว่าอย่างไทยมันก็คือประเทศไทยก็คือเขาเรียกว่าอะไรอะเรื่องพายเรื่องอะไรเงี้ยก็กระตุ้นเรื่องเศรษฐกิจได้เยอะเหมือนกันหนูมองว่ามันเป็นเรื่องดีซะอีกที่เราควรผลักดันให้มันมีเกิดขึ้นในประเทศเราใช่มันก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์เล็กๆของเราใช่
อืม ครับ อืม อืม อ่า ครับคล้ายๆเป็นซอฟต์พาวเวอร์ว่างั้นเถอะ อ่า สมมุติว่าเอ่อเอาเป็นว่าปัจจุบันเนี่ยมีนักกฎหมายหลายๆท่านก็คอมเมนต์มาว่า เพศคุณไม่ใช่เพศชายเพศหญิงกฎหมายไม่ได้เขียนแบบนั้นว่าเพศอะไรก็ได้กฎหมายเขียนแบบชายหญิง
อ่า
แล้วการไปแก้ปัญหาแบบนี้ไปแก้กฎหมายให้มันเปลี่ยนเป็นเช่นอาจจะแค่ว่าบุคคลใดอะไรเงี้ย
อ่า
เราคิดว่าการที่กฎหมายไทยยังแบ่งอยู่อะชายหญิงอย่างเงี้ยครับมันมันถือว่าสิ่งที่ถูกต้องไหมแล้วถ้าเป็นเรามีโอกาส ไปเปลี่ยนแปลงตรงนี้เราจะทำยังไง
คือถ้ามุมมองถ้าตามหลักวิทยาศาสตร์ถ้าแบ่งเพศตามที่เขาเกิดมาเป็นแค่นาย
อ่า
นางสาวเด็กหญิงเด็กชายก็คือมีแค่ผู้หญิงกับผู้ชาย
ครับ
แต่เขาไม่ได้ปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กนี่ว่าแบบอุ้ยเรามีเพศอะไรในนั้นบ้าง
อ่า
อย่างเช่นแบบรุ่นหนูเรียนมากาแก้วเขาก็ไม่ได้มีนี่ว่าเพศหนูอยู่ในหนังสือเรียนหรืออะไรแบบเนี้ยมันไม่ได้ปลูกฝังตั้งแต่แรกแต่ถ้าถามหนูว่า
ครับ อ่า ครับ
อ่าถ้ามีมาแล้วในด้านกฎหมายควรเปลี่ยนหนูมองว่าอยู่อยู่ที่เรามากกว่าหรือเปล่า
อืม
ที่จะอย่างบางคนนะคะเขาตั้งใจเรียนเพื่อที่จะไม่อยากได้คำนำหน้าเขาที่ขึ้นต้นด้วยคำว่านายอะไรเงี้ยอย่างบางคนที่แบบโอ๊ยเรียนจนแบบสูงๆเพื่อให้แบบ
อืม
success ในหน้าที่การงานและทุกคนเรียกเขาว่าแบบเป็นด็อกเตอร์แล้วก็ตามด้วยชื่อเขา
ครับ
เพราะเขาไม่ได้ชอบแค่ว่าใครมาจัดชื่อว่าเวลาเรียกชื่อหรือแบบนายหรืออะไรแบบเนี้ยค่ะ
อืม
หรือว่าเวลาการจะเดินทางไปที่ไหนแล้วแบบว่าอุ๊ยเห็นพาสปอร์ตเราแบบอุ๊ยเป็นมิสเตอร์แต่ว่าแบบโอ้โห
อ่า
หน้าผมมาขนาดนี้อะไรเงี้ยหนูก็มองว่าถ้าถ้ามีอ่ะหนูรู้สึกว่ามันก็มีข้อดีนะแต่ว่ามันก็ต้องมีบทบัญญัติหรือร่างกฎหมายขึ้นมาอย่างที่หนูบอกอ่ะให้ให้ให้ชัดเจนตั้งแต่แรก
สวยเลย อ่า อ่า ครับงี้บางประเทศเนี่ยเขาบัญญัติเลยว่าการมีเพศที่สามหรือว่าการสมรสกันระหว่างชายเออชายชายหญิงหญิงเนี่ยเป็นเรื่องอาชญากรรม เราเรามองมุมนี้ยังไงบ้างครับถ้าเกิดวันหนึ่งสมมติประเทศไทยบอกว่าในเมื่อคุณเรียกร้องกันมากนักถือว่าเป็นอาชญากรรมอย่างหนึ่งไปเลยถือว่าเป็นคุณทำผิดมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องกฎเอ่ออาจจะเรื่องศาสนาเองก็ดีหรือว่าจะเป็นเรื่องกฎหมายบ้านเมืองก็ดีเนี่ยถ้ามองแบบนั้นในมุมมองของเราคิดว่ามันมันมันเป็นยังไงบ้างครับ
อ่ะ ทุกวันนี้ที่กฎหมายอันเนี้ยมันไม่ผ่านอะถ้ามุมมองด้านกฎหมายเขาก็แค่บอกว่าเป็นเหมือนแบบผิดเพศสภาพหรืออะไรแบบนี้ใช่ไหมคะที่มันยังไม่ผ่านกันแต่ถ้าถึงทุกวันนี้ถามว่า
อ่า
เขาเรียกว่าอะไรอะถึงต้องมีอาชญากรรมหรืออาจจะก่อให้เกิดอาชญากรรมหนูมองว่ามันไม่เกี่ยวอะ
อืม
คืออาชญากรรมหรืออุบัติเหตุอะมันจะเกิดขึ้นอะ
อืม
มันจะอยู่ที่ไหนก็เกิดอะมันหนูยังก็คิดว่ามันไม่ได้เกี่ยวอยู่ที่เพศ
ครับ
อะไรอยู่แล้วมันอยู่ที่ตัวบุคคลมากกว่าแล้วก็สังคมไทยอยากจะแบบให้เปิดรับแบบรับฟังซึ่งกันและกันเห็นอกเห็นใจกันเอาใจเขามาใส่ใจเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แบบถ้าเรามองอีกมุมมองหนึ่งว่าเอาใจเขามาใส่ใจเราเราก็อาจจะอยู่ด้วยกันอย่างจะแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะไม่มีอะไรมาปิดกั้นเราอะไรขนาดนั้น
อืม
แต่อันนี้ยังมีแบบสมมติว่ามาบอกว่าอุ้ยถ้าชายชายจะก่อให้เกิดอาชญากรรมมีอะไรมาการันตีอะว่าชายกับหญิงไม่ทำให้ก่อ
อืม
การเกิดอาชญากรรมถูกไหมล่ะ
ครับสมมุติว่าเขาบอกว่าการที่เป็นชายกับชายรักกันหญิงกับหญิงรักกันเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ผิดมากๆในสังคมบางประเทศนะครับแบบผิดถึงขนาดติดคุกได้เลยอ่ะ
อือฮึ
เหมือนหลายๆประเทศเนี่ยที่แอบนะต้องแอบห้ามแสดงตัวห้าม่
อ่าใช
ถ้าไปแสดงตัวว่ารักกันปุ๊บเป็นชายชายโดนจับติดคุกเลย ในมุมเนี้ยเรามองว่ายังไงครับ
มันอยู่ที่ สภาพแวดล้อมประเพณีที่แตกต่างกันออกไปหนูมองว่าถ้าประเทศไหนที่เขาเคร่งอย่างนั้นอ่ะเหมือนแบบบางศาสนาที่เขาเคร่งแม้กระทั่งเรื่องการกินการแต่งกายอะไรเงี้ยอ่ะมันก็เป็นด้านทางศาสนาเขาที่เราจะต้องยอมรับสมมติว่าถ้าเราไม่ชอบเราก็แค่แบบอ่ะอย่างเราเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเราเป็นศาสนาพุทธอย่างเงี้ยหรือว่าเรารู้สึกว่าเอ้ยเราอยากไปเข้าอีกศาสนาหนึ่งเราอยากไปเรียนรู้อีกศาสนาหนึ่งมันก็ไปได้แต่ถ้าเกิดว่า
ครับ ครับ อืม อืม
บางประเทศที่เขาแบบจัดมาเลยว่าแบบแบบนี้แบบนี้คือผิดคือเขามีบทบัญญัติของเขามาตั้งแต่แรกอยู่แล้วนั่นหมายความว่าคนในสังคมเขาก็ต้องยอมรับได้ในกฎแบบนี้แต่หนูก็ ไม่ไม่รู้ว่าจะแสดงความคิดเห็นยังไงเนาะเพราะว่าเราไม่ได้ไปอยู่ในประเทศที่แบบอยู่อยู่อย่างนั้นหนูรู้สึกว่าในประเทศไทยก็อาจจะโชคดีกว่าประเทศที่อย่างนั้นบ้างแต่ถ้าแบบผลักดันให้มีขึ้นมาได้ก็จะดีค่ะ
อ่า ในเรื่องนี้ ในมุมของน้องมิกกี้เนี่ยคิดว่าการที่กฎหมายแก้เพื่อ support นะสมมติว่าอนาคตเราหวังว่าอีกสิบปีข้างหน้าหรือว่าอีกเอ่อไม่รู้กี่ปีข้างหน้านะที่กฎหมายมันจะมันจะสามารถคุ้มครองทั้งหมดเนี่ย เราคิดว่า ในตรงเนี้ยณปัจจุบันเนี้ย มันยังถือว่าไม่เท่าเทียมไม่แฟร์กับชายหญิงอยู่ไหมหรือว่าใกล้ละอีกนิดเดียว
ถามว่ายังไม่แฟร์ไหมทุกคนอย่างที่บอกไปเลยแต่ไหนแต่ไรคือ คือเปิดใจอะบอกว่าเอ้ย ออกมาเรียกร้องอะไรวะยังออกมาสิทธิอะไรอีกโอ้โหอยู่ประเทศไทยโชคดีขนาดนี้แล้ว
อ่า
มีนู่นนี่นั่นให้ขนาดนี้แล้ว support ขนาดนี้แล้วยังไม่ต้องมาเรียกร้องจริงๆอ่ะมันไม่ควรมีการเรียกร้องเกิดขึ้นเลยถ้าทำทุกอย่างให้เป็นปกติตั้งแต่แรกไม่ต้องมองเลยว่าเราเป็นเพศอะไรคุณเป็นใครถ้า
ครับ อ่า
มนุษย์ก็คือมนุษย์อย่างที่หนูบอกไปอะค่ะ
ครับ
ถ้าเรามองมาอย่างเงี้ยตั้งแต่แรกคือมันจะไม่มีคำถามว่าแบบอุ้ยทำไมต้องมาเรียกร้องหรือทำไมต้องมาเท่าเทียมหรืออะไรแบบเนี้ยมันไม่ได้ความเสมอเท่าเทียมนะหนูมองว่ามันเป็นเสรีภาพแล้วก็ความเสมอภาค
อืม
ของกันมากกว่าไม่ได้มาเรียกร้องว่าแบบอุ้ยฉันต้องได้สิทธิพิเศษมากกว่าคนอื่นนะฉันเป็นแบบนี้ต้องมาเรียกร้องพอใช้คำว่าเรียกร้องอ่ะมันเหมือนกับแบบฉันอยากจะเรียกร้องสิทธิพิเศษอะไรให้ฉันบางอย่างหรือว่าแบบทำให้ฉันต้องแบบโดดเด่นขึ้นมาอะไรขนาดนั้นอ่ะคือถ้ามองทุกอย่างเป็นปกติหนูว่ามันก็คือความเสมอภาคอย่างหนึ่ง
อ่า ก็คือพูดง่ายๆคือว่าเราก็เป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามแต่เราไม่ไม่มีคำนิยามแหละแต่เราก็ก็ควรจะมีสิทธิขั้นพื้นฐานที่ผู้ชายและผู้หญิงมีเพียงแต่แค่เรามีเอ่อจิตใจอีกแบบหนึ่งแต่เพศสภาพเราจะไม่ว่าจะเป็นชายหญิงก็ตามแต่เนาะแต่ว่าสิทธิต่างๆควรจะมีเหมือนกันถูกไหมฮะในมุมเรา
ใช่ ใช่ ใช่แค่นั้นเลย
อืมวันนี้อยากถามน้องกี้ในเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆคือตอนนี้มีกฎหมายเรื่องพรบคู่ชีวิต
อืม
แล้วก็มีร่างพรบสมรสเท่าเทียมอยู่ในสภานะครับก็ อยากจะถามว่าจริงๆแล้วเรามองว่ากฎหมายสองเรื่องนี้มันสำคัญกับสังคมไทยสังคม LGBTQ+ ยังไงบ้าง
หนูว่าสำคัญนะถ้าเกิดว่าถามว่าสำคัญไหมหนูมองว่ามันสำคัญระหว่างพรบคู่ชีวิตใช่ไหมคะกับอ่าสมรสเท่าเทียม
ครับ ครับ ครับ
คือมันยังมีสิทธิบางอย่างที่จัดกันอยู่แค่บางเรื่องเช่นสมมุติว่าหนูคบกับแฟนอ่ะเช่นหนูอยู่ตรงนี้แล้วแฟนป่วยไม่สามารถเซ็นหรืออภิสิทธิ์หรืออะไรในการใช้สิทธิ์รักษาโรงพยาบาลได้หรือบางทีพ่อแม่อีกคนหนึ่งเขาอาจจะอยู่ต่างจังหวัดหรือบางทีอาจจะอยู่ต่างประเทศนั่นหมายความว่าจะไม่มีสิทธิ์ที่จะแบบอุ้ยจะเซ็นให้กันได้เลยเหรอหรือว่าต้องปล่อยให้เขาแบบว่า
อ่าครับ อ่า อืม ตายไปเลยอ่า
ยังไงอะตายไปเลยหรือยังไงคือควรว่ามันก็ควรเท่าเทียมได้แล้วแล้วก็ควรที่จะมีบทที่ขึ้นมาที่เขาเรียกว่าอะไรอะไม่มาปิดกั้นเรื่องที่แบบว่าไม่ต้องเซ็นให้กันได้ต้องเป็นพ่อแม่สายเลือดเดียวกันเท่านั้นเป็นญาติเท่านั้นอะไรแบบนี้หนูว่าความว่าเป็นใครก็ได้ที่เขายินยอมแล้วถ้ามันผ่านมาตั้งแต่แรกหนูมองว่าเรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่องปกติ
อ่าเป็นญาติเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยอืม อืม อ่าซึ่งเท่ากับว่าปัจจุบันเนี่ยเกิดเคสแบบนี้เยอะมากถูกไหมที่แบบว่าเราอาจจะอยู่กันสองคนคือปงตกลงปรงใจว่าจะฉันจะสมรสแหละแต่ว่ากฎหมายไม่เอื้ออำนวยพอถึงเวลาที่เกิดปัญหาที่ป่วยหรือว่าเจอเรื่องซีเรียสฉุกเฉินเราไม่สามารถที่จะไปตัดสินใจแทนได้
ใช่ค่ะ อ่าฮะ ใช
บางทีอาจจะติดต่อญาติไม่ได้อีกก็เป็นปัญหานะครับครับก็วันนี้นะครับเป็น
่
intro นะครับเข้าสู่เนื้อหาในเรื่องของสิทธิการสมรสเท่าเทียมนะครับซึ่งในประเด็นตรงนี้เราพูดกันถึงเรื่องต่างประเทศพูดถึงเรื่องในประเทศไทยบ้างในสัปดาห์หน้านะครับเราจะมาเจอกันกับการเจาะลึกในเรื่องนี้กับน้องมิกกี้นะครับว่าจริงๆแล้วการสมรสเท่าเทียมในประเทศไทยของเรามันจำเป็นจริงหรือไม่และยังต้องมีการพัฒนาต่อไปหรือเปล่ากฎหมายต้องรับรองสิทธิเสรีภาพในเรื่องนี้หรือเปล่านะครับสัปดาห์หน้าเรามาเจอกันในเรื่องนี้นะครับแต่ว่าทิ้งท้ายไว้แบบนี้ครับว่าความรักเป็นเรื่องสวยงามถ้าสังคมเปิดโอกาสให้คนเพศเดียวกันนะครับได้รักกันนะครับใครๆก็อยากมีความรักครับรายการอะลุ่มอล่วยวันนี้นะครับสรุปทุกประเด็นถกทุกปัญหาขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับสวัสดีครับ